ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม Few Toys Reviews กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเนี่ยครับเป็นฟิกเกอร์มินิพานะครับ เป็นตัวโกจูจินนะครับ มาจากขบวนการโกไคเจอร์นะ นี่เป็นของตัว โกไคเซนเวอร์นะถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยนะครับผมเป็นตัวสีเทาอะครับ นี่นะครับ นี่เป็นหุ่นยนต์ร่างไดโนเสาร์ของเขานะครับผม เป็นมินิพานะเป็นแบบเหมือนต่อแบบกันดั้มอะครับแต่อันนี้มันเป็นมินิพามันจะเป็นสามส่วนนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะอันนี้ผมซื้อมามือสองนะมันเลยได้มาครบแต่ถ้าเป็นซื้อมือหนึ่งมันจะได้แบบเป็นกล่องอะครับแล้วก็จะได้เป็นส่วนเป็นส่วน กล่องนึงก็จะได้ขาอย่างนี้ได้ตัวได้หางอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะแยกกันไปครับผม แล้วก็มาประกอบติดสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ มันเปลี่ยนร่างได้สามโหมดนะครับผมตัวนี้ สวยเลยนะ อันนี้ผมได้มามือสองนะครับผมได้มาจากในกลุ่มขายเซนไตนะครับผมลองไปโพสต์หาดูแล้วก็มีคนเขามาปล่อยให้ผมนะครับ ราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะ ผมไปดูใน Lazada มือมือหนึ่งนะ สามกล่องประมาณหกร้อยกว่าบาท ถือว่าแพงมากเลยนะ นี่ นี่ผมได้มามือสองถูกอยู่นะ แต่ว่าสติกเกอร์มันก็จะมีหายไป แต่ว่าผมมีโปรเจกต์ว่าจะทำสีตัวนี้อยู่นะ ทำสีแต่ว่า ผมยังไม่กล้า เพราะว่ากลัวทำแล้วมันเละมันก็ไม่มีมันหายากแล้วอะ คือง่ายๆนะครับผม นี่นะ นี่เราก็จะมาดูเนี่ยฮะ จุดขยับนะ จุดขยับ เป็นร่างไดโนเสาร์ก่อนนะครับก็จะนี่อ้าปาก แต่ถ้าอ้าเยอะมันก็จะเป็นแบบเป็นหมัดนะครับมันก็จะอ้าแบบ เยอะแบบเนียนๆหน่อยก็จะอ้าแบบนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ นี่ หน่อยๆอะไรอย่างงี้ คอนี้ หมุนหมุนหมุนตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าเป็นจอยต่อหมุนได้ ตรงนี้หมุนไม่ได้นะ ก้มได้ ก้มได้สุดเลยขนาดนี้ เงยได้ขนาดนี้ครับผม แขนนะครับแขนตรงนี้หมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับผม แต่มันจะติดตรงนี้นะนี่จะติดมันจะต้องหมุน ตรงตรงช่วงนี้นะครับศอกก็ เป็น double joint นะครับ double joint หมุนได้สองฝั่งเลยนะ อิสระมาก ขาแขนอ้าได้นะแต่อ้าจะเป็นอย่างเงี้ย อย่าอ้าดีกว่า เนี่ยครับผม นี่แล้วก็เดี๋ยวติดกัน ช่วงตัวนะครับตัวหมุนได้สามร้อยหกสิบครับผม ขึ้นลงได้แค่นี้ครับ ช่วงหาง หางหมุนได้สามร้อยหกสิบ นี่ตรงนี้ขึ้นลงไม่ได้นะครับแล้วตรงนี้หมุนได้ ตรงขานะครับ ขาช่วงนี้ หมุนได้นะครับ จริงๆมันหมุนได้ถึงข้างหลังนะ แต่ว่าถ้าหมุนไปมันจะแบบ มันจะติดอะครับผม มันคือมันติดนะ แล้วก็ขาอ้าได้นะ กว้างเลยนะ อืม ส่วนไอ้นี่อะ อ้าได้กว้างขนาดนี้เลย อิสระมากนะครับ มินิพาตัวนี้ อืม เอ่อ ตรงนี้พับขึ้นแล้วก็งอขาได้ครับ เป็นตัวนี้ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ ข้อต่อมันจะแน่นๆอยู่นะครับผม ตัวนี้ แล้วขา ขาเป็นเนี่ยครับ เป็นบอลจอยนะ มันก็อิสระ แล้วตรงนี้ต้นขาหมุนพับได้ พับได้สุดเลยนะ นี่ครับผม ประมาณนี้ครับ นี่คือร่างไดโนเสาร์ครับผม ผมจำชื่อร่างไดโนเสาร์ไม่ได้นะ ไม่รู้ว่ามันเรียกพร้อมกัน มันเรียกชื่อเดียวกันหมดเลยหรือเปล่านะ โกจูจิน ร่างไดโนเสาร์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนร่างเป็นร่างยานให้ดูนะครับผม ร่างยานก็นี่ครับ ตอนแรกก็ต้องอย่างนี้ แล้วก็เนี่ยครับ มันจะเป็นจอยอย่างนี้ เสียบได้ ถ้าเปลี่ยนจอยอย่างนี้มันจะอิสระเลยครับ มันจะอย่างนี้อิสระได้เลย นี่ แล้วก็พับหัวรอไว้อย่างนี้เลยครับ แล้วก็มาดูตรงหางครับ เอาแขนออกครับผม แขนออกแล้วก็มาใส่ไว้ตรงนี้ แล้วก็ให้มันนอนอย่างนี้ครับผม แล้วก็ดัดขาให้มันตรงครับ แล้วก็หัก เนี่ยครับ มันจะ มันจะมีข้อหมุนตรงนี้ได้ หักได้ หักไป แล้วก็เนี่ย เห็นตรงรูตรงนี้ครับ มันจะมีรูเสียบตรงนี้อยู่ นี่ นี่รูตรงนี้ แล้วก็เสียบไปเลย นี่ ทำเหมือนกันครับผม ปึ๊บ แต่ก็อย่าไปกดแรงมากนะครับ เพราะว่ามินิพามันก็เหมือนกันผ่าครับ ถ้าเราเล่นแรงมันก็จะหักนะ เพราะบางชิ้นมันจะเปราะๆหน่อย แล้วก็หางหมุนลงครับ แล้วก็เปิดนี่เป็นล้อครับผม อันนี้พับตรงนี้ขึ้น อย่างนี้ครับ แล้วก็เอาหัวเนี่ยครับ มันจะมีจอยตรงเสียบตรงนี้ครับ จอย แล้วก็มีรู นี่มีรู แล้วก็เสียบไปเลยครับ มันจะเสียบยากหน่อยนะ เราต้องอ้าก่อน เสียบไปเลย ปึ๊บ ปิด ปั๊บ ปึ๊บ นี่ครับผม จะเป็นร่างยานนะ มันจะดูแปลกๆหน่อยนะครับผม นี่ร่างยาน ดูสวยไปอีกแบบนะครับผม นี่สติกเกอร์หลุด สติกเกอร์มันไม่ค่อย มันไม่ค่อยแบบไง มัน มันนานแล้วครับ มันเป็นมือสองนะ สติกเกอร์บางอันมันก็จะแบบหลุดๆหน่อยครับ อ่า เดี๋ยวเราทำสีนะ นี่สวยเลย เป็นร่างยานครับผม ร่างยานก็จุดขยับไม่ค่อยมีอะไรครับ ก็ขยับตรงนี้แบบเนี้ย มันขึ้นลงอย่างนี้เฉยๆครับ แล้วก็หมุน แค่นี้ ร่างยาน แล้วก็จะมาดูร่างที่เป็นหุ่นยนต์นะครับผม ก็ถอดหางออกมาก่อนครับ แล้วก็พับ นี่ พับตรงนี้ขึ้นครับ แล้วก็เสียบครับ นี่ก็จะเป็นนี่แขน ของขวามือนะ แล้วก็พับขา ก่อนพับก็ต้องเอานี้ลงก่อนนะครับ เป็นล็อกพอดี ปึ๊บ นี่แล้วก็ อันนี้ไม่ต้องออกครับ อันนี้เอาไว้ที่เดิมนะ นี่เอาไว้ที่เดิม แล้วก็เอาตัวมายืนรอครับ มันไม่ยากนะครับ ประกอบเป็นหุ่นไปนั่น แล้วก็นี่งัดลงต่อครับ ปึ๊บ เอาอันนี้ขึ้นครับ เป็นหมัด แล้วเราก็เนี่ยครับ มันจะมีจอยเสียบตรงนี้ เนี่ยครับ เราก็เสียบไป ปึ๊บ สองฝั่งครับ ปึ๊บ นี่เราก็จะได้ตัว body นะครับ เดี๋ยวผมแพนกล้องให้ขึ้นให้ดูนะ นี่จะได้เป็นตัว body พอหัวเราก็เปิดเนี่ยครับ เปิดอ้าอกหมุนขึ้นครับ นี่จะได้หัวขึ้นมา นี่ได้มีหัว ปิดปึ๊บ แล้วก็หาเขาครับ นี่เป็นโกจูจินครับ เป็นร่างหุ่นยนต์ จุดขยับขาก็เหมือนร่างไดโนเสาร์เลยครับ แต่จุดขยับแขนจะเยอะหน่อยก็ อ้าขึ้นได้ครับ นี่ ประมาณนี้ หมุนได้สามร้อยหกสิบครับ นี่ก็หมุนได้สามร้อยหกสิบ และพับตรงนี้ได้ สองฝั่งครับผมเป็นเหมือนกัน แต่ว่าฝั่งนี้จะหมุนได้ไม่เยอะหน่อยครับ เพราะว่ามันจะเป็นนี่ แต่ฝั่งนี้จะมีลูกเล่นอย่างหนึ่งครับ คือนี่ครับผม อ้าได้ เป็นเหมือนในหนังครับที่เขาหมุนแล้วก็ เป็นแนวเป็นปีศาจยิงกระสุนมาแล้วเขาก็หมุนปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยครับ ส่วนเขาก็อาได้หมุนได้สามร้อยหกสิบนะ ตัวขาเหมือนเดิมครับ ขยับได้เหมือนเดิม เป็นโกจูจิน ขนาดนะครับ ขนาดก็ประมาณ เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะ ประมาณ ประมาณห้านิ้วหรือสี่นิ้วอะครับ เดี๋ยวผมหาไม้บรรทัดแป๊บนึง นี่ผมได้บรรทัดแล้วครับ นี่บรรทัดนี้ประมาณนี้เดี๋ยวผมวัดให้ดู ประมาณห้านิ้วนะห้านิ้ว ประมาณห้านิ้วนี่ ถ้าวัดกับกันพานะครับผมนี่ผมว่าตัวนี้มาวัดนั่นแหละ นี่ วัดกับกันพานี่กันเป็น กันดั้ม เอช จี นะครับผม นี่ก็สเกลประมาณนี้ครับจะสูงกว่ากันดั้มนิดนึงนะ ย้ำว่าตัวนี้เป็น เอช จี นะครับมันจะสูงกว่า เอช จี นิดนึง เอช จี ก็จะประมาณ ประมาณสี่ สี่นิ้วสี่นิ้วถึงห้านิ้วนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็วัดกับนะครับเป็น ฟิกเกอร์ของ น่าจะเป็นเนก้านะถ้าจำไม่ผิดตัวนี้ นี่ เดี๋ยวผมกดกล้องให้ดูนี่ถ้าเป็นเนก้านี่ก็จะ สูงกว่าโกจูจินหน่อย เนก้านี่ประมาณเจ็ดนิ้วนะถ้าไม่จำไม่ผิดหกเจ็ดนิ้ว เนี่ยครับ ประมาณนี้ ถือว่าเล่นด้วยกันได้ไหมเล่นด้วยกันได้นะครับผม มัน แต่สเกลมันจะแบบดูดูใหญ่ๆหน่อยนะครับ สเกลมันจะดูใหญ่ๆหน่อยแต่ก็เล่นด้วยกันได้ครับผม นี่ ตัวนี้ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับตามกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอฝากกดไลค์ Subscribe หรือแชร์ก็ได้นะครับ ไว้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำที่ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สวัสดีครับ